ครับสาเหตุที่มันไม่กลับอาจจะเกิดจากศูนย์เครื่องมันเพี้ยนหรือว่าแผ่นพวกนี้มันอาจจะ บิดเล็กน้อยนะครับ การแก้ไขเนี่ยถ้าเกิดว่าขันตรงกลางแล้วมันไม่กลับนะครับให้คลายรอบนอกให้หมดเลย นะครับ เสร็จแล้วก็ ดึงมันออกมานะครับข้างล่างจะเป็นตัวเมียเบอร์17มีแหวนสปริงด้วยส่วนตรงกลางเนี่ย ก็ลองขันให้แน่นดูครับเสร็จแล้วลองกดให้เครื่องทำงานตัวเปล่าดูอาการติดขัดมาก่อน เราจะเห็นว่า มันจะมีรูบางรูที่มัน เยอะมากๆไอ้รูที่มันเยอะมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขันอัดไปให้มัน ตรงศูนย์เดิมของมันเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการติดขัดได้นะครับถ้าเห็นว่ารูไหนเยอะๆอาจจะต้องเจียขยายรูในส่วนของเฟรมเครื่องตัว สีส้ม ให้รูมันใหญ่ขึ้นนะครับ เราค่อยร้อยน็อตเราค่อยขันให้แน่นต้องค่อยๆขันครับจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นปัญหา